วันนี้จะพามาดูแมวเล่นนะ
หน้าตาอย่างนี้ไงน่ารักไหมเนี่ย
แชมป์เปอร์เซียระดับโลกนะคะ เกรดเลี้ยงเล่นแต่ดูแล้วใจละลาย เนี่ย อันเนี้ยน่ารักไหม ชื่ออะไรคะ
ราคาตัวละประมาณ100,000ไม่เกินแสน
เริ่มต้น100,000
น้องเนะต้องหยุดหายใจค่ะคนนี้
เอ
สวยมาก 500,000 up
อ
ขนลุกเลยเน่ดูหน้าดิ จ้องตาไม่ได้เลยจะเป็นทาสแมวแล้วเนี่ย
ปากแต่มูซูตัวที่ชนะระดับโลกมา นี่นะคะคือห้องน้ำกระจกของเนะนะคะ ที่ตอนนี้เป็นของน้อง Paris ไปแล้วก็คือชั้น forever ห้ามอาบน้ำไปเลยนะคะ เนะรู้แต่ว่าพิงค์พอพอนะคะ ก็คือเป็นผงไข่แดงที่แบบ Paris ชอบมากๆ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พี่ปัดนะคะจะยอมให้เนะลองเข้าไปดูน้องๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปรับแม่ออนก่อนนะแม่ออนไปออกกำลังกายแพ้ ยังไงก็ยังรักแพ้นะ ไปดูเฉยๆนะ โอเค ไปดูเฉยๆ สวัสดีค่ะคุณออน ไปไหนมาคะ
ไปเล่นพิลาทิสมาค่ะ
โอ้โห ใส่ชุดอโนเสื้ออโนด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ขยัน
ไม่ได้เลยค่ะ งั้นไม่ได้เป็นแม่อโน
วันนี้จะพามาดูแมวเล่นนะ
ได้เลยซื้อไปเลย
เวอร์
ซื้อไปเลย2 ตัว เพราะว่าปนดอนุญาตแล้ว
ไปดูกันนะคะ แม่ตอนนี้คือซื้อแมวอยากซื้อหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากให้ซื้อไข่แดงตอนนี้เลย
นะ ก็อยากให้ซื้อไข่แดงไปให้
ไพลินมันชอบปะมันมาก
ชอบมา กชอบมากไม่ได้กินมานานแล้ว
จริง
ต้องถอดด้านนอกอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
นี่น้องมาอาบน้ำปะแป้งรอเลยเหรอ อันนี้อะไรเหรอคะ
เป็น cosmetic ของแมวตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งเอาไว้ลงที่ตาน้องเพื่อไม่ให้ตาเหลือง
ค่ะ โอ้ จริงเหรอ แล้วอันนั้นอะไรสเปรย์หอมๆเหรอคะ
สเปรย์ใช่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องอาบน้ำแมวทุกวันเนาะเราแค่ฉีดสเปรย์ลงไปนี่ค่ะ
หรอ ไกลๆ
ฉีดแบบนี้ฉีดเหมือนคนเลยค่ะเหมือนผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ยเลยเหมือนผู้หญิงสวยๆใช่กลิ่นจะหอมแบบนี้เป็นไงคะกลิ่น
แล้วก็ไม่มีกลิ่นแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อุ้ยหอม แล้วไม่เป็นอันตรายต่อน้องใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเลียได้อะไรได้หมดเลย
เนยยังพยายามยังไม่อยากดูอะไรมากเพราะวันนี้พี่ปัดน่ารักมากเลยทักมาบอกว่า
เนี่ยพี่ปัดสวยม
ขอบคุณมาก
ให้
ากหน้าตาสดใส
มาดู วันนี้พี่ปัดเลยเตรียมเด็กๆมาให้
5-6 ตัวเลยค่ะ
หน้าตาอย่างนี้ไงน่ารักไหมเนี่ย
แล้วพี่ปัดมีสเปรย์มีที่เช็ดตา ที่เช็ดตาก็คือปัดได้เลยเหรอพี่ทำให้น้องดูหน่อยดิ
ค่ะ ใช่เช็ดตาเนี่ยคือจะเป็นแป้งเป็นแบบนี้เหมือนสาวๆอ่ะต้องทาแป้งอ่ะน้องแมวก็ต้องทาแป้งเพราะว่าน้องแมวที่บ้านจะขาวก็จะมีคราบเหลือง
อื ม อืม
ก็คืออย่างนี้เหรอแงะ
อย่างคนนี้เขาเพิ่งจะมาจากเชียงรายและเชียงรายเนี่ยเขาตาเหลืองนิดนึงก็จะต้องทำความสะอาดน้องเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวก็จะขาวใส
อุ้ย อ๋อ อ๋อ
คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยใช้กับน้องแมวที่ฟาร์มทุกตัวจนกระทั่งประกวดได้รางวัลอันดับหนึ่งของโลกแล้วคนก็มาขอซื้อแล้วก็กระจายไปทั่วโลกแล้วค่ะตอนนี้เป็น
อ๋อ
global brand แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
หนูมาดูที่นี่เพราะว่าเขาเพิ่งได้แชมป์เปอร์เซียระดับโลกนะคะอย่างน้องมูซูอยากขึ้นรูปมูซูคือพี่เลี้ยงมาจนโต
จะเป็นรางวัล ใช่
แล้วก็คือขาย
ใช่ค่ะเลี้ยงร่วมกับน้องซันน้องซันเนี่ยจะเป็นกรรมการท่าน
อืม
ค่ะ
หนึ่งเนาะกรรมการของสมาคมแมวโลกเนี่ยคราวนี้สายพันธุ์เปอร์เซียเนี่ยเป็นสายพันธุ์หลักที่บังคับที่จะต้องมีกรรมการทุกคนจะต้องเลี้ยงอันนี้
อ๋อ
น้องซันนะก็เลยซื้อตัวนี้ไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็มาเลี้ยงด้วยกันใช่
อ้าวแล้วพี่ซันก็ไปเป็นกรรมการด้วย
พี่ซันไหนตอนนี้ยังไม่ได้เป็น
อ๋อยังไม่เป็นกำลังก็เลย
ใช่กำลังจะขึ้นมาเป็นเพราะฉะนั้นประกวดแมวได้ไม่ผิด
อ๋อ อ๋องั้นตอนนี้พี่ซันก็คือเอามูซูไปลองประกวดก่อนเขาดูความสวยงามหรือความสามารถคะอันเนี้ย
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือความสวยงามค่ะคือไม่ใช่สวยงามแบบปกติที่เรามโนกันเองนะต้องเป็นความสวยงามที่เกิดจากมาตรฐานเป็นไปตามมาตรฐานของสมาคมแมวโลกประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า
ค่ะ
CFA คือไปหาข้อมูลได้นะคะใน www.cfa.org
อ๋อพี่ปัดบอกวันนี้มีฝาแฝดของมูซู
ใช
มีจริงเหร่อ
เหรอ
แต่เป็นรุ่นจิ๋วค่ะเป็นไซส์จิ๋วค่ะ
เอ้ย แล้วคือวันนี้น้องๆ6ตัวจะเป็นแบบเลี้ยงเล่นหรือแบบ breed คะ
มีทุกเกรดมาให้ดูอันนี้เกรดเลี้ยงเล่นราคาเริ่มต้น 30,000 40,000 เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนเกรด
ค่ะ
breed นะคะประมาณ 100,000 หน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็ 200,000 300,000 จนถึงล้านเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้
อุ้ย
อุ้ย
อยาก
เอามาให้
เป็น
เห็น
ดู
ล้านเลย
ใช่ เกรดเลี้ยงเล่นแต่ดูแล้วใจละลายเฮ้ยน่ารัก
สองคนนี้คือเป็นเกรดเลี้ยงเล่นค่ะทำไมน้องเป็นเกรดเลี้ยงเล่นบางคนแบบดูไม่ออกเลยว่า
อุ้ย ดูยังไงทำไมเหรอคะ
ดูไม่ออกเลยเนาะ
เห็นไหมคะเพราะว่าจมูกของน้องเนี่ย
นะคุณยายเอานี่ออก
ค่ะ
เป๊ะก็จริงแต่ว่าแอบมีตกลงมานิดนึงค่ะ
ให้
จมูกตกน้
อ๋อ
แต่ยังเยอะ
อยๆ
น้อยนิดเดียว
แต่น่ารักมาก
แม่ถูกชะตากับตัวไหนอะสองตัวเนี้ยหนู
สองตัวเลย
สองตัวเลยคือน้องแมวอะค่ะคุณแม่แต่รู้สึกว่าถ้าคนไหนที่เขาเป็นเกรดเลี้ยงเล่นอะเขาจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่พุ่งออกมาเลยคือความอ่อนคนนี้กับคนนี้ราคาคนนี้จะสูงกว่าเพราะว่าคนนี้จมูกเขาสูงขึ้นไปกว่าแต่คนนี้จมูกเขาจะลงมาเขาจะคล้ายๆสกอตติชโฟลด์คนนี้
เห็นไหมมาม่า จมูกลงเลยเห็นไหม
ไหนจะบุกลงหันอันนี้ไง
เห็นไหม
แต่คนนี้สีเขาอะค่ะจะเป็นสีที่คนไทยชอบมากสีขาวเทา
ขึ้นไปนิดนึง
ใช่
กับสีคาลิโก้ใช่
อืม
ใช่หนูชอบขาวเทาเธอซนนะเนี่ยนี่เธอตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
พี่เน แต่คือแมวที่บ้านจะไม่กางเล็บเลยแล้วตัวผู้เนี่ยก็คือจะแบบไม่ฉี่ไปทั่วคือเขาจะถ่ายในกระบะของเขาพี่อ้อนนอนกับเราสบายๆ
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ยน่ารักไหม
อืม
ชื่ออะไรคะ
ของพี่เนี่ยโอ้โห
เกรดต่อไปก็คือเกรด
เกรด breed
breed ค่ะ
ราคาตัวละประมาณ 100,000 ไม่เกินแสน
เริ่มต้น100,000อ้าวตอนนี้ฉันเห็นแล้วเธอทนไม่ได้
อันนี้เพิ่งมาจากไหนนะเพิ่งมาจากเชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะมี2ฟาร์มเนาะฟาร์มเราจะแบบเน้นเป็นธรรมชาติก็จะให้คุณแม่ที่ท้องเนี่ยจะไปอยู่เชียงรายด้วยอะไรเงี้ยจะมี2
อื
step ค่ะให้แมววิ่งไม่ขังกรง
ม
ตัวเมีย
โอ้ใช่ไหม
ตัวเมียน้องเป็นขาวล้วน
ตัวเมีย
ใช่เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเปอร์เซียนะคะถ้าเกิดอยากไว้ใจแล้วอยากได้เปอร์เซียแท้ๆเนี่ยต้องที่นี่ที่เดียวเลยบอกให้
อืม ไปเจ็บขา
หัวโหนกเชียวดูด้านข้างสิมามิ
ใช่ค่ะตอนนี้สวยทุกอย่างเลยแค่จมูกเนี่ยค่ะ
ไหน
โอ้ยหล่นนิดเดียวเอง
นิดเดียวแล้วก็เอียงนิดเดียวก็คือต้องปัดไปเป็นเกรดอันนั้นแหละ
แต่สีขาวเธอก็ต้องคอยเช็ดที่ตาเช็ดอะไรด้วยเดี๋ยวจะเป็นคราบใช
ใช่ เห็นไหมคะว่าน้ำตาเขาจะเยอะกว่าสีปก่ติ
พี่ปัดบอกว่าตัวต่อไปคือน้อง
น้องเนะต้องหยุดหายใจค่ะคนนี้
เออ
สวยมาก 500,000 up
เออ โอ้โ
ว้
เดี๋ยว
ห
าว
คือคนนี้เป็นประกวดนี่นะคะ แล้วเขาได้ grand champion แล้ว ตอนนี้คือได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว ชื่อน้องโซเนีย เขาเป็นแมวประกวดอยู่ เพราะฉะนั้นขนเขาจะเต็ม ตอนนี้เขาอายุ 8 เดือนแล้วก็คือเป็นวัยรุ่นนะคะ ได้รางวัลแล้ว มีตำแหน่งแล้วอ่ะ
โอเคพร้อมยังแม่ออนอย่าช็อกนะ
เอามาควักออกมา
อะไรจันจันจะดา
เอามาข้างหลัง เอามาข้างหลังน้องเนะเอามาแบบ
จันจันจะละ
จันจะดา
เป็นไงบ้าง
อู้
หายใจไหม
เวอร์หมา
อุ้ยขนลุกเลย
เอาดีๆเอาดีๆแม่ขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกเลยเน่ดูหน้าดิ
โอ้ย
ทำไมหน้าสวยจังอะลูก
เป็นแมวแบบ เขาเรียกว่าเป็น dream cat ที่คนไทยชอบมา
ดูหน้าเขาสิเน่ดูหน้าเขาสิ
Dream Cat เลยเหรอ
ใช่
ดูมองหน้า
คือตาหัวกะโหลกตาขน
500,000พี่ทำไมแมวร้านพี่ฟูได้ขนาดเนี้ย
เพราะผลิตภัณฑ์พิงพอพาว
เอาดีๆจริงเหรอ
เราใช้พิงพอพาวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเสริมการกินแล้วก็
ไหน
มาเร็วมาเร็วมาเดินมาเร็ว
grooming ทั้งหมด
กินอะไรมั่งพี่จัดมาให้เนหน่อยนะวันนี้เนอยากต้องการให้มันฟู
ให้ขนสวย
อันนี้คือเขาใหญ่ด้วยน้องเนต้องลองจับ
ด้านข้างคือเขาจะไม่เห็นจมูกหรือปากออกมาเลยแต่จะเห็นหัวโหนกอย่างเดียวเห็นไหมคะ
ค่ะตรงนี้ค่ะจะลอง
เนี่ยพันประกวด
เป็นโดมขึ้น
แล้วจมูก
โอ้โห
แล้วหูจะต้องเล็กๆแบบนี้จมูกจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างดวงตาพอดีเป๊ะ
ทำไมเขาไม่ดิ้นออกอะลูกเขาไม่ถีบแม่เลย
แต่หน้าเขาเหมือน feel แมวในอนาสเตเซียอยู่นะแบบแมวในการ์ตูนอะ
เหมือนแม่ไปขโมยมาเลยนะ
เหมือนนิดหน่อยถ้าแต่งตัวแบบนี้ <laughs> แม่อยาก
โอ้ถ้าเขานอนกับแม่อย่างนี้ตลอดไม่ไปไหนนะ
นอนค่ะ
แม่อยากชอบตัว500,000มากได้ปะเขาไปประกวดมาแล้วให้เขาไปประกวดต่อเขายังมีอนาคตอีกยาวไกลดูหน้าคุณดอน
ต้องไปประกวดต่อเหรอคะล
ใช่
คนนี้คือู
ก
เลย
แบบ
ไหนคุณยายดูหน้าหน่อยสิจังอยากจะประกวดอีกไหม
นะ
<laughs> ไม่อยากแล้วใช่ไหม
คุณแม่หอมเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยหลับตาอุ้ย
น่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
จ้องตาไม่ได้เลยจะเป็นทาสแมวแล้วเนี่ย
ถามจริงจะไม่ออกจากตักแม่เลย ออกมาไหม
<laughs> มีคนอิจฉาไปหาเขาหน่อยไหมลูก
เหมือนเขาว่างง่ายสุด
โอ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยอ่ะอยากเห็นน้องที่เป็นฝาแฝดมูซูแล้วค่ะ
ตายแล้ว
คือแต่เป็นไซส์จิ๋วน้องมูซูเขาจะใหญ่
หนูนั่งไล่ว่าหนูอยากให้น้องเดินมาหาหนู
แบบนี้ น้องเนฟแบบ
น่ารักมากฝาแฝดเป็นของเนใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกระทั่ง
ฝาแฝดมูซูตัวที่ชนะระดับโลกมา
เดินมาใส่กล้องเหรอลูกเหรอ น่ารักจริงๆเลย เนี่ย
อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยน้องเกดประกวดเลยไหมคะ
เกรด top show เลยค่ะ
top show เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเกรดเดียวกับมูซูเลยค่ะ
โอ้ย
ตอนนี้คืออายุน้อง3 เดือนเองนะคะน้องยังไม่ได้ประกวดถ้าประกวดเราได้รางวัลเนี่ยราคาน้องจะขยับไปที่ 500,000 700,000 ถึง 1 ล้านเรายังไม่ได้เอาไปเปิดที่ไหน
ไม่
แล้วพี่เนะพี่เนะ
ยังไม่บอกใครเป็นความลับให้น้องเนดูคนแรกอย่างที่บอก
โอ้
โอ้
คือตัวเนี้ยสตาร์ทเขาจะอยู่ที่300,000
ทำไมน้อง300,000คะมันต้อง
ก็คือน้องเนี่ยเป็นเกรด
เออ
High Potential หรือว่า Top Show เลยอะค่ะเขาเนี่ยจะมีหน้าที่กลม
เออ อ่า
ดวงตากลมมากเห็นไหมคะคุณแม่
อืมค่ะ
กลมกริบเลย
จริงด้วยอ๋อฮะ
ค่ะ
แล้วก็ stop ตรงจมูกตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างดวงตาพอดีเนี่ยค่ะ
เห็นไหม
กึ่งกลางระหว่างดวงตาพอดีอย่างนี้เลย
เห็นไหม ตัวจริงด้วยค่ะเปอร์เซียที่แท้จริงเนี่ย
ต้องอย่างนี้ค่ะ
ตาจมูกเขาจะเรียงกันจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วปากก็จะต้องแบนแบบนี้ เวลาดูด้านข้างปากจะแบนแต่หัวจะโหนก แล้วหูจะต้องเล็กกลมมนแบบนี้ คนนี้คู่แฝดของน้องมูซูจริงๆ
อืม
น้องมูซูที่ได้แชมป์โลกตัวละล้านนะคะ
อืม โอ้โหสุดยอด
แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยจะสั้น ขาสั้นเหมือนมันชกินเลย
ใช่
ดูหูเขาดิมามิ
ไป
หูต้องเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเหมือนผีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ไหน
ลิงก์ออกมาแบบเนี้ยคือความเป็นเสน่ห์ของเขาเลย
มีเหมือนผีเสื้อจริงๆ มาหนูจะลองดูความถูกชะตาแล้วนะคะทีนี้ แม่คนนี้อยู่กับหนูไม่หยุดเลยอะแม่หนูชอบคนนี้อะ
เปอร์เซียเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าจะงอกนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซีย bicolor หรือสีขาวเนี่ยจะมีคราบน้ำตา ฉะนั้นเนี่ยก่อนจะมารับอะค่ะก็อยากจะให้มาเรียนก่อน เราจะสอนวิธีการเช็ดคราบน้ำตา ทาแป้ง อาบน้ำหวีขนดูแลประจำวันให้
เดี๋ยวจะให้ดูคนที่เป็นคนสวยนะคะ
ความสับ คน 300,000
คน300,000เขาก็อย่างนั้นเนี่ยคน300,000แล้วนั่นก็คน500,000
เขาก็จะนั่งอย่างนั้น
เราบ้าน
สวัสดี 30,000
30,000เดินทั้งบ้านเลย
กับอีกคนนึงที่เนชอบก็คือสีขาวเนี้ย แล้วก็อันนี้
ตัวนี้จะเป็นโปรตีนบำรุงขนเนาะไม่ให้มีการผลัดขน ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นบำรุงเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยอยากอาหารมากขึ้น
ใส่เยอะไหมคะ
ค่ะ
ใช้ทานด้วยกันอันนี้1ช้อนเนาะ
อันนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็2ช้อนค่ะแต่เป็น2 ช้อนที่เล็ก
อ๋อ
สองช้อนเล็ก
มากเดี๋ยว
อู้ช้อนจิ๋วเลยนะ
ใช่แล้วอันนี้ค่ะใช้ได้ทั้งหมด400โดส
หอมเป็น แต่ใส่ทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้เสียเงินนะคะกลับมาบ้านก่อนกะว่าจะไปนั่งคิดนอนคิดตลบคิดจากที่ดูวิดีโอจะชอบตัวไหน
เราชอบไอ้ตัวสีเทาเธอบอกว่าเออที่ดี
ที่ดีดๆเหรอ แล้วตัว300,000นะ
แต่ก็ดูน่ารักดีนะดูเท่ดีแต่ว่าพอมาในวิดีโอมันดูนิ่งๆอ่ะเราเลยแบบกลัวมันนิ่งไปแล้วมันไม่ active อ่ะ
ไหนดูจมูกแพ้สิไปประกวดได้หรือเปล่าจมูกแมวประกวดเป็นยังไงขอดูจมูกหน่อยอาจารย์ขอดูจมูกด้วยค่ะ